นางแอนนา ลีโอโนเวน พระอาจารย์ฝรั่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัว ผมชอบประวัติศาสตร์ ถ้าคุณชอบประวัติศาสตร์ เราเป็นเพื่อนกัน แอนนา ลีโอโนเวน หรือแหม่มแอนนา มีชื่อจริงว่าแอนนา แฮร์เรียต เอ็มมา เอ็ดเวิร์ด แหม่มแอนนาเป็นที่รู้จักในฐานะเป็น พระอาจารย์ฝรั่ง ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยเข้ามาในสยามช่วงปีพุทธศักราช 2405 ถึงปี 2410 แต่สำหรับชาวต่างชาติทั่วไปแหม่มแอนนาคือ ตัวละครเอกของนวนิยายและละครบรอดเวย์ชื่อดังเรื่อง The King and I รวมทั้งภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง แอนนาแอนด์เดอะคิง ซึ่งสวมบทบาทโดยนักแสดงชั้นนำคือโจดีฟอสเตอร์ ประวัติ แอนนาเป็นเด็กกำพร้าพ่อตั้งแต่อายุ 7 ขวบ เป็นลูกครึ่งแองโกล-อินเดียเกิดในประเทศอินเดีย เป็นบุตรของโทมัส เอ็ดเวิร์ดกับแมรี่ แอนกลาสคอต ตาของเธอชื่อวิลเลียม วอร์เดกลาสคอต เป็นทหารสัญญาบัตรชาวอังกฤษประจำกองพลทหารราบที่ 4 ในค่ายทหารเมืองบอมเบย์ เขาอพยพเข้ามาสู่อินเดียตั้งแต่ปีค.ศ. 1810 และสมรสในปีค.ศ. 1815 กับสตรีไม่ปรากฏนาม หากอ้างอิงตามงานเขียนของซูเซนมอร์แกน ก็เป็นคำอธิบายที่ขาดความสมบูรณ์ ภรรยาของกลาสคอตตามบันทึกของทางการอังกฤษ ระบุว่านางไม่ใช่ชาวยุโรป และมอร์แกนแสดงความเห็นว่า มีแนวโน้มเป็นอย่างมากที่จะเป็น แองโกล-อินเดียคือเป็นลูกผสมจากหลายเชื้อชาติที่เกิดในอินเดีย ในภายหลังได้ปกปิดตัวตนและเปลี่ยนนามสกุล เป็นโครฟอร์ดและอ้างว่าตนเองมีเชื้อสายมาจากเวลส์ในสหราชอาณาจักร และอ้างว่าบิดามียศเป็นร้อยเอก เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้แอนนาและลูกๆของเธอได้รับการปฏิบัติอย่างชนผิวขาว พอมีอายุได้ 18 ปีแอนนาแต่งงานกับเจ้าหน้าที่เสมียนชาวอังกฤษนามว่าโทมัส ลีออนโอเวน ภายหลังแอนนาได้รวบชื่อกลางและนามสกุลของสามีเข้าด้วยกันกลายเป็น ลีโอโนเวน ทั้งคู่มีบุตรธิดารวม 4 คน 2 คนแรกเสียชีวิตตั้งแต่เล็กคนที่ 3 เป็นหญิงชื่อเอวิส และคนสุดท้องเป็นชายชื่อหลุยส์ ที ลีโอโนเวน ซึ่งต่อมาได้ตั้งบริษัทหลุยส์ลีโอโนเวนในเมืองไทย แอนนาได้รับการศึกษาที่ประเทศอังกฤษ ต่อมาได้ย้ายตามสามีไปอยู่ที่เกาะปีนังในมาเลเซีย ซึ่งขณะนั้นเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิอังกฤษเช่นกัน เมื่อสามีของนางเสียชีวิต แอนนาจึงเดินทางต่อไปที่สิงคโปร์และได้มาเปิดโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งที่สิงคโปร์